การที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่คนอื่นเนี่ยไม่ให้ความนับถือตัวเรานะครับ รากเหง้าของปัญหานี้เนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะว่าคนอื่นคนรอบข้างเราเป็นคนไม่ดีเป็นคน ที่ไม่รู้จักเคารพคนอื่น จริงๆแล้วเนี่ยปัญหารากเหง้ามันเกิดจากการที่ตัวเรานะครับ ขาดความรักนับถือในตัวเรา นะครับทฤษฎีทางจิตวิทยาเนี่ยพูดว่า อะไรก็ตามที่เราคิดอยู่ในหัวของเราเนี่ยมันสามารถสื่อไปให้คนรอบข้างเรารับรู้ความรู้สึกเดียวกันกับที่เรารู้สึกกับตัวเองได้ เดนิส เวดลีย์นะครับ นักจิตวิทยานะครับชื่อดังเขาเขียนหนังสือของเขาหนึ่งเล่มนะครับเพื่อนำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหา หนังสือของเขามีชื่อว่า Psychology of Winning นะครับหนังสือเล่มนี้บอกว่าคุณลักษณะที่สำคัญนะครับของ winner ในชีวิตหรือผู้ชนะผู้สำเร็จในชีวิตเนี่ยจำเป็นต้องมีคุณสมบัติทางจิตวิทยาอะไรบ้าง ซึ่งนำไปสู่ความสำเร็จนะครับ1ใน 10 คุณลักษณะของ ผู้ที่จะเป็นผู้ชนะในชีวิต คือคุณลักษณะที่ชื่อว่า self esteem นะครับภาษาไทยแปลว่า มีความยอมรับนับถือและรักในตัวเองนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับจากการวิจัยของดรเดนิสเนี่ยพบว่าทุกคนที่มีความสำเร็จจะมี self esteem ที่สูงนะครับหรือมีความรักนับถือในตัวเองที่สูง ส่วนตรงข้ามนะครับคนที่ขาดความนับถือในตัวเอง ก็จะเจอแต่ปัญหา เจอแต่คนที่ไม่สนับสนุน เจอแต่คนที่ว่าร้ายนินทานะครับ เพื่อแก้ปัญหาแบบนี้เนี่ย นี่เป็น4วิธีการที่ผมคิดว่าผมเอาไปใช้แล้วคิดว่าดีที่สุดนะครับ ก็เลยอยากจะมาเล่า วิธีการที่1นะครับ จะแก้ปัญหาว่าเราไม่นับถือตัวเองได้ ก็ต้องแก้ด้วยการเปลี่ยนความคิดที่มีกับตัวเรานะครับดร.เดนิสก็เลยเสนอวิธีการให้เราพูดกับตัวเอง ในเชิงที่บวกนะครับ โดยยกตัวอย่างเช่น เมื่อไรก็ตามที่เราประสบความสำเร็จเนี่ยดร.เดนิสเสนอว่าให้เราพูดกับตัวเองว่า โอ้สุดยอดเลย นี่เพราะเป็นฉันนะ จึงทำสำเร็จได้อย่างนี้นะครับ พูดให้กำลังใจ cheer up กับตัวเองเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เราทำอะไรสำเร็จนะครับ แต่ถ้าเราทำอะไรไม่สำเร็จนะครับดร.เดนิสก็แนะนำว่า ถ้าจะพูดเพื่อสร้าง self esteem เนี่ยก็ให้พูดว่าโอ๊ยครั้งนี้มันโชคร้าย จริงๆแล้วเนี่ยระดับชั้นเนี่ยไม่น่าจะมีผลอย่างนี้ คราวหน้ามันต้องดีกว่านี้แน่นอนนะครับ นี่คือวิธีการที่1พูดในทางบวกให้กับตัวเองนะครับ วิธีการที่2ที่ดร.เดนิสแนะนำก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปรับโทรศัพท์ หรือเราไปรู้จักกับคนใหม่เพื่อนคนใหม่นะครับ ทุกครั้งที่เวลาเราคุยโทรศัพท์ยกหูโทรศัพท์มาคุยกับใครไม่รู้คนแปลกหน้าเนี่ยให้เราพูดชื่อตัวเราเองก่อน เช่น สมมติว่ามีเสียงโทรศัพท์ดังกริ๊ง ฮัลโหลสวัสดีครับจิรวุฒิพูดนะครับ ไม่ทราบเรียนสายกับใครอยู่ครับนะครับพูดชื่อตัวเราเองออกไปก่อนเลยนั่นเป็นการบอกว่าเรามีความนับถือในตัวเองสูงนะครับ วิธีการที่3นะครับสมมุติว่าเราเข้าไปในห้องประชุมหรือห้องเรียนก็ได้นะครับที่เป็นห้องกว้างๆแล้วก็มีที่นั่งจัดเป็นแถวๆเนี่ยถ้าต้องการที่จะเพิ่ม self esteem นะครับดร.นิสบอกว่าให้ไปนั่งแถวหน้าสุด นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยธรรมชาติของคนเรานะครับโดยเฉพาะคนไทยนะครับแถวหลังจะเต็มก่อนนั่นเป็นวิธีที่ทำลายความนับถือในตัวเองถ้าเรามีความนับถือในตัวเองว่าเราเก่งนะครับเราเป็นที่ยอมรับนับถือไปนั่งหน้าที่สุดเลยเสนอตัวเองให้ผู้พูดเห็น เป็นคนแรกนะครับ นี่คือวิธีที่3นะครับวิธีที่4วิธีสุดท้ายก็คือว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้รับคำชมจากหัวหน้าหรือว่าจากเพื่อนนะครับหรือจากผู้ร่วมธุรกิจนะครับคุณแค่ตอบไปคำเดียวว่าขอบคุณครับแล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรว่าเป็นเพราะทีมงานฉันเก่งไม่เป็นเพราะฉันโชคดีมันไม่ได้เป็นอย่างนี้บ่อยๆไม่ต้องนะครับถ้าอยากจะสร้างความแข็งแรงให้กับ self esteem ยอมรับไปเลยว่านั่นเป็นผลงานของฉันโดยการแค่พูดคำเดียวว่าขอบคุณ นะครับ สุดท้ายนะครับวันนี้ก่อนที่จะจบนะผมมีคำถามนะครับจาก4วิธีการในการเพิ่ม self esteem สำหรับเพื่อนๆนะครับ คิดว่า วิธีการไหนเหมาะกับเราที่สุด ให้เลือกระหว่าง2อย่างนะครับระหว่างการรับโทรศัพท์และบอกชื่อตัวเองก่อน กับการไปนั่งแถวหน้า ชอบแบบไหนมากกว่ากันช่วยเขียนคอมเมนต์มาหน่อยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ